สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมารีวิวรถรุ่นพี่กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาเนี่ยทุกคน ขาเบรกก็จะเป็น ของเดิมนะครับ ก็จะเป็นน็อตเลนนะครับ นี่อ่ะ นี่ครับก็จะเป็นจานเจาะนะครับได้เบานะครับทรงใส่เองครับ อันนี้ก็จะเป็นของเดิมครับ ครับ ดูโลนะครับ อันนี้เป็นโลของอะไรนะครับ
ล้อคิงกูครับผมหนึ่งจุดหนึ่ง
นี่ครับ คิงกุ หนึ่งจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโลโก้สีเหลืองนะครับ นี่ก็จะเป็นน็อตเลสสีทองนะครับ นี่อ่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น ไทเทนะครับ แต่ก่อนฮิตมากเลยนะครับ เนี่ย ไม่ขดไม่งอนะครับ เนี่ย เท่ๆเลยนะครับ เรามาดูนะครับ เตอร์นี่แบบ โอ้ เล็กมากนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เขาใส่ได้ยังไงนะครับนี่ arm เนี่ยก็จะเป็น arm เดิมนะครับ เนี่ยก็จะเป็น ก็โช้คเดิมนะครับ ใส่ข้อโหลดนะครับ เนี่ย จุดเด่นเลยนะครับ จุดเด่นรถคันนี้เลยนะครับ เนี่ย ล้อหลังก็จะเป็นของเอฟตองนะครับ หล่อๆเลยนะครับคันนี้ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะถอดออกเลยนะครับ เพราะว่าไล่เบานะครับ แต่ที่จริงไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ รถใช้ความเร็วมันอันตรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อย่นของอะไรอะไรนะครับ อันนี้ก็จำไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น เบาะ เบาะของอะไรนะครับ
บอกของด้วงโคราชครับผม
นี่ครับ เบาะของด้วงโคราชนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะบางๆเลยนะครับ เท่เลยนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็น กองกองเหรียญนะครับ สั้นๆเลย
อืม
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปแรกนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ โปรดติดตามกันด้วยนะครับ สร้างตัวนะครับ สร้างตัว อ่า ก็จะเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า เจอกันครับทุกคน